เรื่องจริงเหตุการณ์จริงนี้เกิดขึ้นกับนายไผ่ นายไผ่นี่เป็นชายหนุ่มมีอาชีพขายของตลาดนัด นายไผ่อยู่กับแม่สองคน มาตั้งแต่เกิดแม่น่ะเป็นชาวอุบล มาอยู่กับพ่อ แต่เมื่อตอนแม่ท้องนี่ปรากฏว่าพ่อนี่ถูกใบพัดตีน้ำวังกุ้งนี่ตีตาย คือช่วงนั้นพ่อลงไปซ่อมใบพัดโดยลืมปิดเครื่องไว้ แม่ไม่มีญาติพี่น้องที่นี่เพราะว่าแม่หนีตามพ่อมา จะกลับไปหาตากับยายก็คงไม่ได้แม่บอกว่าตาน่ะดุมาก แล้วก็คงจะโกรธที่แม่หนีตามพ่อมา แม่อยู่อุบล พ่อไปทอดพระป่ากับคนโรงงานโรงกลึง ไปเจอแม่แค่วันเดียวแม่ก็หนีตามมา ปู่ย่าก็ตายหมดพี่น้องพ่อก็ไม่ชอบแม่ชอบด่าแม่ว่าอีลาวเหม็นปลาร้า แม่ก็เลยไม่ยุ่งกับใคร ที่บ้านมีที่อยู่4 ไร่พ่อปลูกมะพร้าวมะม่วงแล้วก็กล้วยไว้ แต่ก็ไม่ค่อยงามเพราะว่าแถวบ้านพ่อเป็นดินเค็ม เมื่อพ่อตายแม่ก็ต้องอุ้มท้องอยู่คนเดียว วันที่แม่เจ็บท้องจะคลอด ก็มีพ่อของพัดที่เกิดก่อนไผ่แค่2 วัน ช่วยพาไปโรงหมอ พ่อของพัดน่ะสงสารที่พ่อไปรับจ้างเลี้ยงกุ้งแล้วต้องมาตายคาวังกุ้ง เมื่อแม่คลอดไผ่แล้วแม่ก็ป่วยเรื่อยมา ก็คอยแต่ว่าหน้ามะม่วงก็จะเก็บขายบางครั้งก็ตัดขายบ้างพอได้เงินมาใช้ อาหารหลักของแม่ก็มีน้ำพริกกับผักเนี่ยเป็นหลัก ไผ่โตจนเข้าเรียนป.1 ในสมัยนั้นชาวบ้านยังไม่นิยมให้ลูกเข้าอนุบาล โรงเรียนวัด ตอนนั้นรับ 6-7 ขวบบางคนก็ไปเข้าป.เตรียมก่อนป.1 ปีหนึ่ง ไผ่เรียนที่เดียวกับพัดที่เป็นเด็กผู้หญิง ระยะนี้แม่ของไผ่ป่วยบ่อยไม่ค่อยมีเงิน ก็มีข้าวห่อให้ไผ่มากินโรงเรียนบ้างบางวันก็ไม่มี เพราะไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ แม่ไม่เคยเอ่ยปากกับใครจะต้มข้าววันละกำมือเหยาะน้ำปลาให้ไผ่กินก่อนไปโรงเรียน มื้อเที่ยงไผ่ก็หิวแต่ก็ไปนั่งหลบมุมมองดูเพื่อนล้อมวงกินข้าว พัดนี่ก็ไปล้อมวงกินข้าวกับเพื่อนก็เห็นไผ่ไม่ได้เอาข้าวมากิน ก็เดินไปถามไผ่ไผ่ก็บอกแม่ไม่มีข้าวห่อมาให้ พัดก็สงสารไผ่ เมื่อกินข้าวเสร็จพัดก็จูงมือไผ่ไปกินหวานเย็นคนละถ้วย ตอนนั้นถ้วยละสลึง แม่ให้มาซื้อขนมวันละบาทเหลืออีก50 ตังก็ซื้อขนมคนละอัน พัดก็บอกแม่ตอนเช้าว่าเอาข้าวให้หนูเยอะหน่อยกินกับเพื่อนเนี่ยมันอร่อยมาก แม่ก็เลยใส่ข้าวใส่กับให้เยอะ พัดก็แอบเอาช้อนซ่อนไว้ในกระเป๋าหนังสือ ถึงตอนเที่ยงก็จะจูงมือไผ่มากินข้าวด้วยกัน แล้วพัดก็จะแบ่งครึ่งข้าวให้ และเมื่อกินเสร็จก็ให้ไผ่ล้างช้อนเก็บไว้อันหนึ่งใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็พาไผ่ไปกินขนมกันแบ่งกันคนละ50 ตังค์ ชีวิตในวัยเรียนนี่ พัดเอาข้าวมาเผื่อไผ่ทุกวัน มื้อเที่ยงไผ่มีข้าวกินมีขนมกินเพราะพัดแบ่งให้ ไผ่ก็รู้สึกรักเพื่อนมากพัดก็รักไผ่มาก เรียนชั้นเดียวกัน ไผ่มาเล่าให้แม่ฟังเสมอ บางวันไผ่ยังแอบซื้อขนมไข่มาให้แม่ ขนมไข่สมัยนั้นมันอันใหญ่กินอันเดียวก็อิ่ม เวลาแม่สอยมะม่วงได้แม่ก็จะเลือกลูกสวยๆให้ไผ่ใส่ตะกร้าไปให้พัดให้พ่อแม่ของพัดด้วย ทั้งสองเรียนจบป.4 ก็ต้องเลิกเรียน ไผ่ก็ไปรับจ้างเขาล้างชามที่ร้านขายข้าวแกง ส่วนพัดนั้นพ่อแม่ให้อยู่ทำงานบ้านแทนแม่เพราะว่าแม่กับพ่อเลิกทำตาลแล้วด้วงมันเจาะกินคอมะพร้าวไปหลายต้น พ่อก็เลยไปยกร่องทำสวนพุทรา ที่ข้างบ้านยาย แม่จะต้องไปช่วยพ่อ น้องชายอีก2 คนก็ไปอยู่กับย่ากับปู่ตั้งแต่เล็กเรียนหนังสือที่นั่น หลังจากนั้นมาไผ่กับพัดก็ไม่ค่อยเจอกัน แต่ไผ่ก็คิดถึงพัดเสมอเช่นเดียวกับพัดที่คิดถึงเพื่อนคนนี้เช่นเดียวกัน เมื่อทั้งสองโตเป็นหนุ่มเป็นสาว พัดก็แต่งงาน แฟนพัดก็มีหุ้นทำกิจการโรงงานกับพี่สาว ส่วนไผ่ก็อยู่กินกับสาวชาวขอนแก่นชื่อประกาย ตอนที่พัดแต่งงานไผ่ก็มาช่วยเต็มที่จนเสร็จงาน เพราะว่าเลี้ยงแบบไทยๆไม่ได้จัดโต๊ะจีน มันก็จะเหนื่อยมากหน่อย เมื่อไผ่จะกลับบ้านพัดก็บอกว่ามึงจะรีบกลับไปไหนเล่านั่งดื่มเบียร์เย็นๆก่อน ไผ่ก็บอกว่ากูต้องกลับไปดูแม่แกเดินไม่ได้มาหลายวันแล้ว ถ้าไม่ห่วงแม่กูนะกูกะจะไปนอนเฝ้าหอให้มึงด้วยซ้ำนี่ เพื่อนๆก็พากันหัวเราะ พัดก็บอกว่าเดี๋ยวเองจะกลับก็ตักกับข้าวแล้วก็ขนมไปด้วยนะไอ้ไผ่ เสร็จแล้วแม่ของพัดก็รีบไปจัดของให้ไผ่กลับบ้าน ตอนนี้ไผ่มีรถกระบะมือสองใช้แล้วก็เปลี่ยนอาชีพจากเด็กล้างจานมาขายผลไม้ ไม่นาน ไผ่ก็ไปขอประกายผูกข้อไม้ข้อมือกันง่ายๆ ไผ่อยู่กับประกายก็ช่วยกันทำมาหากินจนฐานะดีขึ้น แต่ว่าพัดนี่กลับแย่ลง โรงงานก็ขาดทุนลูกก็กำลังเรียนอนุบาล1กับป.2 ต้องเอาบ้านและที่ดินไปเข้าธนาคารหนี้รอบตัว พัดไปสมัครเข้าศูนย์กายภาคบำบัด เขาสอนให้ดูแลคนป่วย พัดก็หาเงินมาจ่ายดอกเบี้ย จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง บางทีก็ต้องปล่อยให้เขาด่า ห่วงแต่ที่บ้านที่ธนาคารจะมายึด สามีของพัดก็ขายข้าวเหนียวไก่ทอดโรงงานก็ปิดตัวลงแต่ก็ยังไม่พอใช้หนี้ ทั้งคู่เลิกกัน แต่ก็ยังกันช่วยกันส่งลูกเรียน พัดทำงานไม่มีวันหยุดแต่ก็ขอกลับมาดูลูกเดือนละครั้ง ก็ถูกเจ้านายด่าว่าถ้าห่วงลูกก็ออกไปเลยพอดีลูกป่วยแล้วก็ต้องมีคนดูตลอดพัดก็เลยตกงาน มาเดินตลาดนัดมาเจอไผ่ กับครอบครัว ไผ่ไม่มีลูก ไผ่ดีใจมากที่เจอพัดไผ่ก็รีบตะโกนเรียกทั้งสองก็คุยกัน ไผ่ก็รู้ว่าพัดลำบากบ้านกำลังจะถูกยึด ก็บอกกับพัดว่า เดี๋ยวเย็นนี้มึงมาบ้านกูนะมาคุยกันเผื่อกูจะช่วยมึงได้มั่ง มึงทุกข์กูก็ทุกข์ด้วยละ ไผ่ว่าอย่างนั้น ตกเย็นพัดก็ไปหาไผ่ที่บ้าน แม่ของไผ่นอนป่วยติดเตียงอยู่แต่ไผ่ก็ดูแลแม่ดีสะอาดสะอ้านประแป้งหน้าขาว ไผ่นอนอยู่ข้างเตียงแม่ ข้างตัวไผ่ก็มีขวดยาลดกรดวางอยู่พัดก็ยกมือไหว้แม่ของไผ่ แล้วก็ถามไผ่ว่าไอ้ไผ่มึงเป็นอะไรวะ กูปวดท้องบ่อยวะพักนี้กินยาก็ไม่ดีขึ้น แล้วมึงหาหมอยังอ่ะ ไปคลินิกมา2 ครั้งละสิ้นเดือนว่าจะไปตรวจที่โรงพยาบาลให้ละเอียดสักครั้งหนึ่ง ว่าแต่มึงเหอะจำนองบ้านไว้กับธนาคารเท่าไหร่อ่ะ เป็นล้านแหละกูหมดปัญญาจะส่งแล้ว นี่ก็ตกงาน ว่าจะไปสมัครงานร้านนวดอยู่กูพอนวดได้ว่าจะไปสอบเอาใบอยู่ เอางี้นะพัดเดี๋ยวมึงเอาโฉนดบ้านกูไปจำนองกับญาติทางพ่อกู จ่ายดอกเขาก่อนเดี๋ยวกูช่วยช้าเร็วยังไงอ่ะเขาก็คงยังเห็นกูเป็นหลานเขาคงไม่ยึดกูง่ายๆอ่ะ เดี๋ยวไปทำสัญญากันมึงไปถ่ายบ้านมึงไว้ก่อน เฮ้ยไผ่ ถ้ามึงเอาไปจำนำกับญาติดอกมันแพงนะ กูเกรงใจถ้าบ้านกูจะถูกยึดก็ปล่อยมันเถอะกูทำใจแล้วเฮ้ยไม่ได้หรอก มึงมีลูกสาวนะ ถ้าถูกยึดบ้านเนี่ยเด็กกำลังโตแล้วเคยอยู่บ้านใหญ่แล้วต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่า เพื่อนมันก็จะล้อให้เป็นปมด้อย มึงเอาโฉนดที่บ้านกูไปเถอะเดี๋ยวกูพาไป แม่ ผมขอเอาไปช่วยเพื่อนนะแม่ แม่ก็บอกว่าเอาไปเถอะอีหนูป้าให้นะ ส่วนประกายเมียของไผ่นั้นนั่งมองตาเขียวหน้าบึ้งเนีย พัดก็สังเกตเห็นก็เลยไม่อยากเอาแต่ไผ่ก็พาพัดไปจำนองจนเรียบร้อย อีก2 วันพัดก็ได้ถ่ายบ้านคืนมา พัดรีบหางานทำได้เงินก็ให้ไผ่มาส่งดอก มันไม่พอไผ่ก็ช่วยทุกเดือน ทางด้านสามีของพัดก็ต้องรับภาระดูลูกขายหมูทอดไก่ทอดส่งลูกเรียน ก็ยังอยู่ในบ้านกับลูกมีแต่พัดเท่านั้นที่ต้องเร่ร่อนออกไปทำงานที่อื่น ส่วนประกายก็มีปากเสียงกับไผ่บ่อย เรื่องที่ไผ่ใจดีกับเพื่อน ไผ่ก็บอกว่าคนเรานะเคยกินข้าวใครก็ต้องทดแทนคุณเขามั่ง ระยะนี้ไผ่ปวดท้องหนัก ก็เลยไปโรงพยาบาล หมอบอกไผ่เป็นมะเร็งลำไส้จะผ่าตัดก็ได้แต่หมอไม่รับรองว่าจะหายหรือเปล่า เพราะว่ามันระยะที่3แล้วคิดว่าคงจะสายเกินไป แต่ประกายก็ตัดสินใจให้ผ่าตัดลำไส้ส่วนที่เสียออกไปเผื่อจะดีขึ้น เมื่อไผ่ป่วย แล้วก็ต้องให้คีโม ผมก็ร่วง ใบหน้าที่มีน้ำมีนวลขาวหล่อตอนนี้แลดูซีดเซียว ไผ่ก็โทรบอกพัดว่าเป็นมะเร็ง พัดล้มทั้งยืนเลย ในใจก็คิดว่าแล้วต่อไป จะเอาเงินที่ไหนส่งดอกใครจะหาเงินต้นมาไถ่ที่ของไผ่ พัดก็รีบมาเยี่ยมไผ่ต่างคนต่างน้ำตาไหลแต่ไผ่ก็จับมือพัดแล้วก็บอกว่า ช่วงที่กูนอนโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวกูให้เมียจำนำทองช่วยมึงส่งดอกนะ เดี๋ยวกูดีขึ้นกูจะไปขายของช่วยเมีย มึงอย่าร้องไห้เลยพัดกูไม่ทิ้งมึงหรอกมึงไม่ต้องห่วงกู กลับไปทำงานเถอะ พัดถึงจะอัดอั้นตันใจแต่ก็ต้องทำตามไม่มีทางรอด ไผ่ช่วยพัดได้3 เดือน พอเดือนที่4ไผ่กลับมาพักฟื้นที่บ้าน ไผ่ก็บอกประกายว่าให้ไปเบิกเงินมาสักก้อนช่วยพัดส่วนที่ไม่พอ นี่พี่ไผ่ ฉันชักจะทนไม่ได้แล้วนะเสียให้เพื่อนเดือนละ 4,000 ไหนจะต้องเก็บเงินถ่ายที่อีก ฉันนั่นเหนื่อยนะ ไม่ส่ง6 เดือนก็ยึดอีก ญาติพี่นะเค็มจริงๆคิดผิดที่ไปจำนองกับมัน นี่ฉันจะส่งให้แม่ที่บ้านนอกก็ยังต้องส่งแค่ 2,000 รักเพื่อนมากกว่าเมียรักเพื่อนมากกว่าตัวเองมันเกินไปแล้วนะ เอาเถอะเอาเถอะเดี๋ยวพี่ดีขึ้นจะไปช่วยขายของเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองแหละฝันไปเถอะว่าจะดีขึ้น เนี่ยเดือนที่4แล้ว ทำได้แค่กินกับเยี่ยวแล้วก็ขี้มันไม่มีวันดีขึ้นหรอก ไผ่ก็เงียบน้ำตาคลอ เพราะไผ่ก็รู้ตัวว่าอาการตัวเองน่ะแย่ลงทุกวัน แม่ก็บอกว่า ถ้าที่มันจะถูกยึดก็ปล่อยมันไปบอกพัดมันเก็บเงินไว้กินเถอะไม่ต้องส่งแล้วดอก แม่ว่าอย่างนั้น ประกายก็บอกว่านี่แม่ พูดง่ายเหลือเกินนะที่ดินแล้วก็บ้านของเรานะแม่ เพื่อนนะมีบ้านอยู่แต่เราจะไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วนะ <laughs> เฮงซวยจริงๆมาเจอแม่ผัวกับผัวใจดีชนิดนี้ แล้วก็อีเพื่อนเห็นแก่ตัว ประกายชี้หน้าว่าแบบไม่เกรงใจ เช้ามืดประกายออกไปขายผลไม้แต่เช้าเหมือนกับทุกวันขับรถไปคนเดียว ไผ่ลุกขึ้นเพื่อจะต้มข้าวต้มกินกับแม่ ก็เห็นเงินวางอยู่ข้างตัวอยู่10,000แล้วก็มีข้อความเขียนว่า เชิญมึงอยู่กันสองคนเลยแม่ลูกเงินในธนาคารน่ะเป็นชื่อกูทั้งหมด กูขอกูจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านไม่ต้องไปตามกูไม่กลับหรอกเงินหมื่นเนี่ยเก็บไว้ซื้อข้าวแดกไม่ต้องให้ใคร เวลาเขามายึดบ้านมึงก็ไปอยู่กับเพื่อนมึง นี่คือข้อความที่ประกายเขียนเอาไว้ ไผ่ป้อนข้าวแม่เสร็จก็แอบโทรหาพัดแล้วก็เล่าถึงเรื่องราวต่างๆ พัดก็รีบลางานมาหาไผ่แล้วก็บอกไผ่ว่า ถ้าบ้านถูกยึดให้ย้ายไปอยู่ที่บ้านของพัด เดี๋ยวตัวจะให้ไผ่กับแม่เดือนละ 6,000 ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไผ่ร้องไห้หนัก แต่สักครู่ก็เช็ดน้ำตาจนแห้งแล้วก็บอกกับพัดว่า เดี๋ยวมึงพากูขี่รถเล่นหน่อยรอบๆหมู่บ้านพัดก็พาไผ่ซ้อนรถเครื่อง ไผ่น่าแทบจะไม่มีแรงแล้ว พัดก็บอก มึงกอดเอวกูไว้นะกูจะค่อยๆขับ พอผ่านร้านค้าไผ่ก็บอกว่ากูอยากจะกินน้ำเป๊ปซี่ว่ะมันจะดีเหรอไอ้ไผ่ ท้องมึงไม่ดีอยู่นะกูรู้ แต่กูอยากกินอ่ะตายไปกูก็ไม่ได้กินหรอก เดี๋ยวกูซื้อให้ เมื่อพัดซื้อน้ำอัดลมใส่น้ำแข็งมาถุงหนึ่งก็พากันมานั่งที่ศาลาท่าน้ำที่หน้าวัด เอาน้ำอัดลมให้ไผ่ดื่ม ไผ่ก็ดูดอย่างกระหายไปครึ่งหนึ่ง พัดก็เป็นห่วงก็เลยบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวมึงพอก่อนในแบ่งกูดูดบ้างที ไผ่ก็ยื่นถุงน้ำให้พัดพัดก็ดูดหมด จนเกลี้ยงถุง ไผ่ก็ยิ้มอย่างรู้ทันเพื่อน ไอ้ไผ่ มึงอย่าคิดมากนะกูไม่ทิ้งมึงหรอก กูจะอยู่เคียงข้างมึง3 เดือนต่อมาแม่ของประกายโทรมา บอกว่าประกายนะผูกคอตาย เพราะว่าเพื่อนแถวบ้านชวนไปเล่นบ่อนเขมรหมดเนื้อหมดตัว ไผ่เสียใจมากก็โทรบอกพัด บอกเมียตายแล้ว พัดก็ถามว่าจะไปขอนแก่นไหมพัดจะไปเป็นเพื่อน ไผ่ก็บอกว่า กูคงนั่งรถนานไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ห่วงแม่ด้วย ไอ้นี่พัด ถ้ากูตายนะมึงช่วยเอากูไปเผาที่บ้านเมียกูด้วยนะ มึงจะบ้าเหรอ มึงไม่ตายง่ายๆหรอกไอ้ไผ่ ต่อมาญาติมาบอกว่าให้เวลาอาทิตย์หนึ่งหาที่อยู่ใหม่ทั้งบ้านทั้งที่จะถูกยึดแล้ว ไผ่ก็ตอบว่าครับแค่คำเดียวด้วยใบหน้าเรียบเฉย คืนนั้นไผ่ก็โทรคุยกับพัดจนดึกแล้วก็ขอให้พัดรับปากว่าถ้าตัวตายให้เอาไปเผาวัดเดียวกับเมียด้วย พัดก็เลยรับปาก คืนนั้นไผ่เอายาฆ่าแมลงกรอกปากแม่ แล้วก็ดูจนแม่สิ้นใจเช็ดน้ำลายที่ฟูมปากแม่จนหมด เช็ดหน้าเช็ดตาหวีผมให้เช็ดอุจจาระปัสสาวะจนสะอาด แล้วก็เขียนจดหมายวางบนเตียงแม่เสร็จแล้วก็เอาปืนจ่อขมับตัวเองยิงตัวตาย สามีของพัดโทรบอกพัด ในหัวใจของพัดมันแสนที่จะปวดร้าวใจยิ่งนัก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับเคยเป็นข่าวหน้าหนึ่งในสมัยนั้น เวลาเนี้ยพัดอายุ54เธอยังไม่เคยลืมเรื่องของไผ่ เธอและสามีช่วยกันเดินเรื่องจนไผ่ถูกส่งศพไปเผาที่วัดที่ขอนแก่น พัดและเพื่อนเพื่อนไผ่อีก 2-3 คนก็ช่วยกันจัดการ ส่วนแม่ของไผ่ก็เผาวัดเดียวกับพ่อของไผ่ นี่คือโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้า ไม่มีอีกแล้ว เพื่อนที่ดีแบบนี้ไม่มีผู้ชายรูปร่างผอมสูงรูปหล่อผิวขาวคนนั้นอีก จิตใจของพัดนี่ สั่นสะเทือน เมื่อหวนคิดถึงไผ่เพื่อนรัก ที่เธอพยายามจะลืมแต่ก็ลืมไม่ลงจนกระทั่งทุกวันนี้ครับ คุณวิทูลไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่คอนโดย่านบางใหญ่ เพื่อนนี้อยู่บนชั้น 4ในห้องนั้นนะเขาอยู่คนเดียวเพราะว่าเขาไม่มีครอบครัว ไม่ใช่อยากขาดภรรยาแต่จริงๆแล้วเขาไม่เคยมีเมียมาก่อน เขาชอบเรื่องหมอดูเขาดูหมอได้ศึกษาด้วยตัวเอง มีตำรับตำราโหราศาสตร์หลายเล่ม คุณวิทูลน่ะไม่เห็นตำราเหล่านั้นหรอกแต่เขาเล่าให้ฟัง คุณวิทูลเคยถามเขาว่าทำไมชอบหมอดู เขาบอกว่าปู่เขาก็ชอบเหมือนกันเขารักปู่มากเคยคลุกคลีกับปู่ แต่ปู่ตายซะก่อนที่เขาจะเติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัว ความอยากเป็นหมอดูก็ฝังใจเขามาตั้งแต่นั้น แต่ว่าอาชีพที่เลี้ยงตัวเขาอยู่ทุกวันกลับไม่ใช่อาชีพหมอดู เขาเป็นพ่อค้าขายเครื่องหนังพวกกระเป๋าหนัง ซองใส่โทรศัพท์ที่เป็นหนังกระเป๋าสตังค์ ของทุกชิ้นทำด้วยมือไม่ได้มาจากโรงงาน และคนที่ทำก็คือตัวเขาเองทำแล้วเอาไปขายด้วยตัวเองตามริมถนน ตามตลาดต่างๆมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบของที่ทำด้วยมือ เขาบอกว่าเขามักจะโชคดีขายของได้ไม่ติดไม่ขัด คุณวิทูลก็ถามเขาว่ามีของดีอะไรเขาบอกไม่มีหรอกมีแต่เคล็ดลับพิเศษ วันนั้นที่คุณวิทูลไปหาเขาน่ะเป็นช่วงบ่ายๆเขากำลังเตรียมตัวจะออกไปขายของพอดี เขาก็คุยกับคุณวิทูลไปก็จัดของไปด้วย จัดของเสร็จก่อนจะออกจากห้องคุณวิทูลเห็นเขาหันไปที่โต๊ะอาหาร นั่งลง แล้วก็ออกปากกับคุณวิทูลว่าขอตัวเดี๋ยว เขานั่งนิ่งที่เก้าอี้เบื้องหน้ามีขนมเค้กชิ้นหนึ่ง อยู่ในจานตั้งอยู่บนโต๊ะข้างหน้าเขาเขานั่งนิ่งๆหลับตา สักอึดใจก็ลืมตาใช้ช้อนตักเค้กใส่ปากเคี้ยว ไม่รู้ว่าเขาอร่อยอร่อยหรือเปล่าแต่รู้สึกเขาจะจำใจกิน ก็คงกลัวมันจะเสียหรือยังไงไม่รู้ เขากินเสร็จคุณวิทูลก็เลยถามเขาว่ากลัวมันจะเสียหรือยังไงเขาหัวเราะแต่ไม่ตอบ ก็ชวนคุณวิทูลออกจากห้อง วันนี้คุณวิทูลว่างก็เลยคิดว่าจะตามไปดูเขาขายของด้วยจะได้รู้ว่าเขาทำมาหากินยังไง เผื่อมีอะไรน่าสนใจ ก็จะได้จำไว้ ระหว่างยืนรอแท็กซี่เขาก็พูดกับคุณวิทูลขึ้นมาว่าคนเรานะมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างยึดถือเอาไว้บ้าง คุณวิทูลไม่เข้าใจแต่ก็ยัง ไม่ได้เอ่ยปากถามอะไรเขาก็ถามว่า แกมีอะไรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวบ้างล่ะ คุณวิทูลก็งง เขาไม่เคยพูดอย่างนี้ คุณวิทูลก็ถามเขาว่าสิ่งยึดเหนี่ยวใจอะเหรอเขาก็พยักหน้า แล้วก็บอกว่าแกยึดถืออะไรบ้าง คุณวิทูลก็บอกว่าไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เขาพูดว่าตัวเขานั้นมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งในการจะไปทำมาหากินจะต้องทำตามเคล็ดลับอันนี้ก่อน คุณวิทูลก็ถามว่าเคล็ดลับอะไร เขาก็บอกว่าเคล็ดลับ ก่อนออกจากบ้าน ก็ถามว่าตำราของใครเขาบอกของปู่ ก่อนจะออกไปขายของไปหาเงินไปทำธุระปะปังอะไรต่างๆไปทำธุรกิจติดต่อกับใครๆถ้าทำตามเคล็ดลับนั้นแล้วจะดีจะลุล่วงสำเร็จสมความตั้งใจ เขาบอกว่าถ้าเป็นวันอาทิตย์ก่อนจะออกจากบ้านเขาจะต้องล้างหน้าซะก่อน คุณวิทูลก็ถามเขาว่าอ้าวแล้วไม่อาบน้ำเหรอเขาก็หัวเราะเขาบอกไม่ใช่อย่างนั้น อาบน้ำเรียบร้อยแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวจัดเตรียมข้าวของเรียบร้อยก่อนจะหยิบฉวยข้าวของออกไปก็ไปล้างหน้าเสียก่อน ล้างเอาเคล็ดไม่ใช่ล้างหน้าเพราะหน้ามันเลอะ คุณวิทูลก็พยักหน้าเข้าใจ พอถึงวันจันทร์ก่อนจะออกจากบ้านจะต้องนอนเสียก่อน คุณวิทูลก็หัวเราะ นอนเหรอใช่ ต้องนอนเสียก่อน นอนพักเสียหน่อยนึง อ้าวแล้วเสื้อผ้าไม่ยับหมดเหรอเขาก็ส่ายหน้าบอกว่านอนเอาเคล็ดไม่ได้นอนเอาถึงกับหลับ ถ้าขืนเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปทำมาหากินกันแล้วคุณวิทูลนึกแล้วก็ขำ ทำเป็นนอน เสร็จแล้วก็เกิดหลับปุ๋ยไปแทนจะได้เงินกลับไม่ได้อะไรเลยอะสิ อ้าวแล้ววันอังคารล่ะ วันอังคารนี้ต้องกินของหวาน ฮะ อย่างตะกี้นี่ไงที่ฉันกินน่ะ วันนี้วันอังคารก็ต้องกินของหวานหวานขนมหวานหวานอะไรที่มันหวานหวานกินมันซะหน่อยแล้วจะดีเอ้ยระวังจะเป็นเบาหวานนะโอ้ยไม่ได้กินถึงขนาดนั้นหรอก คุณวิทูลก็อดยาวก็ไม่ได้ทำเหมือนไม่เชื่อเรื่องที่เขาบอก ความจริงก็เชื่อนั่นแหละแต่มันอดยาวไม่ได้ ทีนี้มาถึงวันพุธ วันพุธก็ต้องกินเหมือนกันแต่กินข้าวจะกินกับแกงอะไรก็แล้วแต่เท่าที่มีแต่ต้องกินเหมือนกับกินเล่นๆแต่ไม่เล่นนะต้องกินจริงๆจะกินเอาอิ่มหรือไม่ก็ตามใจ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก้าวเดินออกจากบ้านจะพบกับความราบรื่นโดยตลอด ต่อมาวันพฤหัส วันพฤหัสเป็นวันครู ก่อนออกจากบ้านตรงๆรี่เข้าไปในครัวไปทำไมเหรอเขาบอกให้ไปเอานิ้วจิ้มที่เตาไฟ แล้วก็เอาปลายนิ้วนั้นมาจิ้มที่หน้าผากตัวเองเขาเรียกว่าเจิมหน้าผาก อ้าวแล้วหน้าผากไม่เลอะเหรอ เขาก็บอกว่าเลอะก็เช็ดออกทีหลังสิออกจากบ้านแล้วค่อยเช็ดแต่ทางที่ดีทำอย่างระมัดระวังนะมันไม่เลอะหรอก เขาบอกว่าสมัยปู่หุงข้าวเตาไม้ฟืนเขาต้องจิ้มขี้เถ้าเขม่าไฟมาเจิมหน้าผากกันเลยเจ้าละ ทีนี้วันศุกร์ทำยังไงอ่ะคุณวิทูลก็อยากจะรู้รีบถามกลัวจำไม่ได้ ก็ควักกระดาษออกมาจด เขาถามจะจดไปทำไมคุณวิทูลก็บอกว่า เอาไปท่องให้จำ เขารีบพูดว่าของอย่างนี้แล้วแต่คนจะเชื่อนะ เขาใช้ได้ผลแต่คนอื่นยังไงไม่รู้เขาไม่กล้ารับรอง แต่ที่แน่ๆช่วยได้ในเรื่องกำลังใจความมั่นใจ ทีนี้ถ้าเป็นวันศุกร์ก่อนออกจากห้อง เราจะต้องเดินไปตรงนั้นเดินมาตรงนี้ทำหน้านิ่วคิ้วขมวดรีรีรอรอลังเลเหมือนว่าลืมอะไรนึกไม่ออกว่าลืมอะไรหรือยังตัดสินใจไม่ได้ ว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี เขาจะหันรีหันขวางอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยออกจากห้องเดินลิ้วลิ้วไปไม่ต้องเหลียวหลังกลับไปมองน่าอันนี้วันศุกร์ ทีนี้เมื่อถึงวันเสาร์ เราก็จะทำเป็นหงุดหงิดรำคาญทำเป็นโกรธทำเป็นกลด่าฉุนเฉียวสบถคำหยาบออกมาทำหน้าบูดบึ้งส่งเสียงเอะอะเอ็ดอึงอยู่ในห้อง คุณวิทูลได้ยินแล้วอดอมยิ้มไม่ได้เพราะดันนึกไปว่าถ้าเขามีเมียนะเมียคงจะหน้าเงาหน้างอโกรธเขาเป็นแน่เลย นี่นับว่าดีที่เขาอยู่คนเดียว เคล็ดลับวันอื่นพอทำเนาแต่เคล็ดลับวันเสาร์เนี่ยอาจจะทำให้คนที่มีครอบครัวแล้วเกิดบ้านแตกสลายขาดได้ง่ายๆนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ